ลูกคอมมอนมาโมเซทในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ซึ่งเป็นลิงกลุ่มโลกใหม่ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ให้กำเนิดสมาชิกใหม่เป็นครั้งแรก แถมยังเป็นแฝดสามตัวแต่ยังไม่ทราบเพศ เพราะแม่หวงหนักมาก ที่แน่ๆ ทั้งสามตัวร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดี เกาะติดบนหลังแม่ตลอดเวลา เจ้าหน้าที่บอกว่ากว่าจะรู้เพศคงใช้เวลาร่วมสองเดือน เพราะเป็นช่วงที่ลูกหย่านมแม่พอดี คอมมอนมาโมเซทเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ส่วนใหญ่พบในป่าฝนของบราซิล เป็นที่รู้จักกันในนามลิงกระเป๋าหรือสิงโตน้อย เพราะมีขนฟูเหมือนแผงคอสิงโต มีตาโตหางกลมยาว ชอบอาศัยอยู่ตามป่าทึบที่มีไม้ยืนต้นขึ้นอุดมสมบูรณ์ และมักจะใช้เล็บที่แหลมคม ห้อยโหนตามต้นไม้เพื่อหากินยางไม้ ผลไม้ เปลือกไม้ และแมลงขนาดเล็ก